สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันเต็มๆนะฮะวันนี้มีการประกาศรายชื่อนะฮะ ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกเอเชียนคัพด้วยล่าสุดหมาดๆเลยแล้วก็คืบหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะเดี๋ยวยังไงคุยกันก่อนอื่นเราไปคุยถึงกรณี ยู ยี่สิบสาม นะฮะชิงแชมป์เอเชียกันก่อนมีการประกาศรายชื่อออกมา ยี่สิบหก รายชื่อนะครับรายการนี้จะแข่งขันช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กันยายนซึ่งไทยอยู่ในกลุ่มกับมองโกเลียเลบานอนและก็มาเลเซียนะคล้ายๆกับปีที่โค้ชโย่งคุมนะที่ว่าฟ้าลิขิตนะเราอยู่กับมองโกอยู่กับมาเลเหมือนกันเข้ารอบไปแบบฟ้าลิขิตเนื่องจากลาวพลิกชนะมองโกในตอนนั้นทำให้ฟ้าลิขิตเราเข้ารอบนะครั้งนี้ก็เจอกับมองโกแต่ว่าดีหน่อยที่เล่นในบ้านของเราแต่ว่าเรื่องของสนามต้องบอกว่ารอยืนยันก่อนนะยังไม่รู้ว่าจะเตะที่ไหนเพราะว่าสนามของ บี จี เนี่ยเขาต้องการปรับหญ้านะฮะเพราะเขายังไม่พอใจกับหญ้าในช่วงที่ปรับไปแล้วในช่วงปิดฤดูกาลเขาจะปรับอีกทีนี้ต้องไปดูว่าไทยของเราจะไปที่สนามไหนม.ธรรมศาสตร์รังสิตก็น่าสนใจเดี๋ยวรอประกาศความชัดเจนอีกทีหนึ่งซึ่งประกาศรายชื่อนะครับออกมาเนี่ยตามนี้เลยครับเดี๋ยวจะมีการตัดตัวอีกนะประตูมาเยอะเลยประตูมาห้าเลยนะนำโดยสุรัตน์โพสมันชมพัฒน์บุญเลิศนะฮะแล้วก็ในตำแหน่งกองหลังนะครับคุ้นเคยกันดีพลเอกมณีกรนะครับวาริชชูทองชานนท์ธรรมาพิชิตชัยเสียนกระโทกชนภัทรบัวพันธ์นะครับกลางก็จะมีสิทธาบุญล่าเสกสรรราตรีชัยพลอดทนคณะคำยกเนี่ยมาแล้วฮะที่เรารอดูอยู่นะตัวเป้งจากไทยลีกนะครับเข้ามาช่วยในชุดนี้อิกลาสจากพีทีประจวบสมุทรสงครามน้ำพึ่งนะฮะศิรภพวันดีชวันวิทย์แซ่เหลาแล้วก็สำคัญที่สุดธนกิจโชติเมืองปักถือว่าโอเคเลยฮะในรายของธนกฤษลงกับบุรีรัมย์บ่อยฮะไทยลีกล่าสุดก็ลงตัวจริงในการเจอลำพูนวอริเออร์เจอสลังงอก็ลงตัวจริงนะฉะนั้นแล้วคราวนี้ยึดแกนหลักนะสลับสับเปลี่ยนกับสุพนัทเหมือนตาน่าจะพัฒนาการไปไกลเหลือเกินฮะเรียกว่าเล่นแบกอายุนะฮะข้ามขั้นมาอยู่ยี่สิบสามอายุสิบแปดปีนะปีนี้แล้วก็เหล่ากองหน้าก็จะเป็นยศกรบุรพาธนุโพชัยนะฮะแล้วก็มีอับดุลรามานเอสซาดีนะของโปลิเทโลลูกครึ่งไทยลิเบียนะฮะก็เห็นเคยมาซ้อมก็เข้ามาติดทีมชุดนี้ต้องดูว่าสไตล์โค้ชวานจะทำทีมดุดันขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ฟอร์มดีเท่าไหร่นักนะอย่างน้อยๆแหละการคัด ยู ยี่สิบสาม ต้องผ่านเข้ารอบให้ได้ซึ่งก็น่าเศร้าครับที่ครั้งนี้นักเตะจากต่างประเทศไม่มีใครเข้ามาแล้วก็ในรายของเอราวันกานิเย่หลุดโผไปที่เรียบร้อยฟอร์มก่อนหน้านี้ที่มาเล่นอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะฮะแม้ว่าจะคัดเอเชียแต่เอราวันก็ไม่ได้ลงเล่นในชุดนี้แล้วนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายนะฮะจริงๆแล้วฝีเท้าเนี่ยเราเห็นเด่นๆนะฮะรายการเยาวชนของลียงปวนจัดนะมาอยู่ที่ไทยยังไม่เข้าระบบรอเอาไว้รอบสุดท้ายแล้วกันถ้าผ่านได้นะอันนี้รอบคัดเลือกก่อนส่วนทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับจะมีการประกาศในรายชื่อเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบหก นะเอ้ไม่กี่วันข้างหน้าแต่ว่าเริ่มมีการเปลยมาแล้วนะฮะ list รายชื่อห้าสิบรายชื่อใครติดบ้างไม่ติดบ้างหลักๆนะที่เราอยากได้ยินกันนะห้าสิบรายชื่อนี่ เบนเดวิด เจมส์เบอร์เรดฟอร์ด ลูกครึ่งนะสยามแยบมีรายชื่อหมดใน list ห้าสิบ แต่เขาจะตัดนะตัดเหลือ ยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะ อันนี้คือ list รายชื่อเบื้องต้นก่อนเออแล้วก็ตัวต่างประเทศสุภโชค มิเกลสัน ปรเมศกลับมาหมดในฟีฟ่าเดย์หนนี้คิงคัพหนนี้ ก็น่าจะผมว่าน่าจะผ่าน ยี่สิบสาม รายชื่อทั้งหมด ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บนะ อยู่ใน list ห้าสิบ รายชื่อ ในขณะที่คนที่ไม่ติดนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าอยากกลับมาติดทีมชาตินะเพราะว่าทางสื่อมาเลเซียไปถามแล้วเล่นเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ติดทีมชาติไทยอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกผมก็อยากกลับไปติดนะฮะแฟนบอลคิดว่าผมไม่อยากติดผมอยากกลับไปติดแต่ไม่รู้ว่าโค้ชจะชอบผมไหมนะฮะสรุปแล้วอิชิไม่ชอบครับ <laughs> เออพูดกันแบบนี้เลยไม่ติดก็แสดงว่าไม่ชอบเออไม่รู้ว่าแกฝังใจหรืออะไรหรือเปล่านะเพราะว่าวันที่เจอบุรีรัมย์นี่เควินอย่างท็อปวิ่งจี๊ดก็พูดไปแล้วนะครับผลพวงในอนาคตมันส่งผลกระทบแน่นอนในตอนที่เรียกเควินติดล่าสุดแล้วบาดเจ็บคือมันไม่มันเป็นทางไม่ขนานกันอะหลายรอบนะฮะหลายรอบก็เลยอ่ะต่อให้ฟิตอิชิก็ไม่ได้ไปฝากความหวังไว้ละพี่ชาก็ไม่ได้มานะพี่ชาอุทราน่าเห็นใจเพราะไม่ได้ลงเล่นเลยในสลังงอเป็นนักเตะไทยนี่ได้ลงประจำนะในเมืองทองแต่ว่าพอไปอยู่สลังงอเนี่ยไม่รู้ว่าโค้ชไม่ชอบหรือยังไงนะแต่โค้ชบอกชัดเจนว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักในตอนนี้นะการที่มีพี่ชาอุทราและเขาไม่ได้อยู่ในชุดหลักตอนนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจของผมเองนะโค้ชคิโนชิของญี่ปุ่นบอกมันเป็นเรื่องของเทคนิคแต่อนาคตทุกคนจะได้เห็นเขาลงสนามแน่นอนแต่เขาเลือกเควินไว้ก่อนนะถ้ามีโควต้าอาเซียนเนี่ยเควินต้องเบียดกับพี่ชาอยู่แล้วเหนื่อยหน่อยนะครับลีกก็ไม่ได้เล่นบอลถ้วยก็ไม่ได้เล่นแต่ต่อให้ได้เล่นนะอย่างเควินนี่ก็เห็นแล้วไม่ติดก็คือไม่ติดนะแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับแฟนบอลไทยนะฮะก็คือการกลับมามีรายชื่อแต่ไม่รู้ว่าจะโดนตัดออกไปไหมนะฮะแต่กลับมาแบบนี้แฟนบอลไทยชื่นใจแน่นอนกับธีราทรบุญมาทันเข้ามาอยู่ใน list ในรอบปีกว่านะฮะมันถึงเวลาแล้วที่พี่แกจะกลับมาอิชิอินี่สร้างสายเลือดใหม่เข้าใจฮะแต่ว่ามันจะต่อยอดนะส่งผลกระทบไปต่อเอเชียนคัพที่เราอาจจะไม่ได้เข้าร่วมนะเพราะว่าเราแพ้ต่อเติร์กไปแล้วหนึ่งแมตช์กว่าจะรอเอาคืนก็ปีหน้าเลยเราจำเป็นต้องขุนเอาทุกสรรพกำลังนะครับเข้ามาช่วยในครั้งนี้เหมือนกับหลายๆทีมขนาดอินเดียยังไปขุดเอาชนิชเฮตีกลับมาหลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วเลยนะทุกคนอยากเข้าร่วมเพราะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเข้าสู่เอเชียนคัพโหดมากโปรแกรมโหดมากแล้วเราพลาดท่าไปแล้วต่อเติร์กนะเราไปลุ้นแบบว่าให้พวกไต้หวันอย่างเงี้ยนะพลิกกลับมาชนะพวกเติร์กพวกศรีลังกานี่ตัดแต้มช่วยอะไรเงี้ยนะด้วยฉะนั้นธีราทรบุญมาทันกลับมาเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สุดๆเพราะเขาประกาศแล้วว่าอาจจะไม่เห็นจตุรเทพอีกต่อไปนอกจากชนาธิปนะก็คงต้องเลือกเพราะว่า list ครั้งนี้ที่ติดมาด้วยเนี่ยในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ยังมีสัสลักไหประโคนอยู่ด้วยนะคือถ้าใครดูล่าสุดไหประโคนถ้าเทียบกับพี่อุ้มนี่ยังยากนะเออผมยังติดตาภาพที่แกเปิดหนีเพื่อนอยู่เลยอะพอยังสีซอกอิลิโกอุ้มก็ชัดเจนนะอยากกลับมาเล่นทีมชาติยังเป็น passion ของเขาเสมอแล้วก็คิงคัพเนี่ยที่การเนี่ยคนที่เคยเล่นด้วยกันอย่างสุชาวนุชนุ่มเขาก็บอกแล้วเขาอยากเห็นธีราทรมาที่การแล้วคนก็อยากเห็นซูเปอร์สตาร์ด้วยครั้งนี้ถ้าตัดออกถือว่าช็อกเหมือนกันนะแต่มีห้าสิบแล้วอุ่นใจไว้ครึ่งหนึ่งส่วนชนาธิปแน่นอนครับพี่เจ ยังคงจะบัญชาการในชุดนี้แล้วก็ชนาธิปเป็นกระแสอย่างมากนะครับในระแวกอาเซียนโดยเฉพาะกับเวียดนามนะเวียดนามนี่ออกมาประณามกันเยอะว่าไปแต่งงานแล้วผลงานแย่แต่งงานแล้วฟอร์ม drop บางคนก็บอกว่าถ้าเปรียบกับกวงไฮเนี่ยห่างเกินไปนะถ้าเปรียบกับฮวงดึกไม่รู้ว่าจะเทียบได้ไหมแต่กวงไฮตอนนี้แย่มากนะยังจะไปเปรียบกับฮวงดึกอีกตั้งแต่กองเฟืองแล้วนะชนาธิปเนี่ยกองเฟืองกวงไฮจะไปฮวงดึกอีกเหรอเออซึ่งภายใต้กระแสดราม่านี้นะครับที่ต่อว่ากวงไฮเยอะว่าแต่งงานแล้วแย่อะไรเงี้ยนะสื่อของเวียดนามนะครับก็ออกมาพูดนะว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยพูดว่าผลงานของชนาธิปเนี่ยเป็นระดับโลกเลยนะเอออาจจะใช้คำไม่รู้ว่าดูเวอร์ไหมแต่มาโน่พูดแบบนั้นนะไม่เพียงแต่ทำประตูได้แต่ควบคุมเกมทั้งหมดอีกด้วยแต่ว่าสื่อเวียดนามมองว่าอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อยนะว่ากองอันฮานอยแพ้แค่ชนาธิปแล้วก็รู้สึกสงสารตัวแทนของวีลีกเมื่อล้มเหลวกับสถานการณ์แบบนี้กวงไฮเองก็คงจะยากที่จะยอมรับผลการแข่งขันและจะยิ่งไปกว่านั้นอีกถ้าถูกนำไปเปรียบเทียบกับฮีโร่ของปทุมอย่างชนาธิปอันที่จริงนี่เป็นเพียงหลายแมตช์ที่กวงไฮได้เจอกับชนาธิปแต่ไม่มีสถิติอย่างเป็นทางการแต่จากการประเมินก็เห็นว่าชนาธิปมักจะมีอัตราการชนะสูงกว่าเมสซี่เวียดนามแต่อย่างไรก็ตามฮะสื่อเหงียนเนี่ยปกป้องกวงไฮอย่างเต็มที่โดยบอกว่ายากที่จะบอกว่าใครเก่งกว่ากันเพราะแต่ละคนมีสไตล์และการเล่นและประสิทธิภาพที่แตกต่างกันขณะนี้ยังบอกว่ายากที่จะบอกว่าใครเก่งกว่าอย่างนั้น โอ้ยแต่เขาก็บอกว่าคนรุ่นหลังอย่างกวงไฮสามารถเรียนรู้ได้อย่างน้อยที่สุดแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของตัวเองในยามที่ทีมต้องการพวกเขากล้าพูดได้เลยว่าถ้ากลับมาเจอกันอีกครั้งกวงไฮกับชนาธิปรับรองว่าตื่นเต้นสุดๆยังไม่ยอมนะสื่ออย่างยังไม่ยอมบอกว่าใครเก่งกว่าเจนี่เขาบอกไปแล้วนะครับนักเตะทุกคนนายเขาอยากจ่ายเงินให้คนเก่งนะคือคุณต้องเก่งพอถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่นานๆแต่คุณได้เป็นแค่ตัวสำรองเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นแค่คนไร้ค่าเดี๋ยวสุดท้ายคุณหมดค่านะชนาธิปบอกเลยพวกเรามันก็เหมือนหมาล่าเนื้อเล่นเพื่อทีมแล้วต้องเล่นเพื่อตัวเองด้วยนี่ฮะไม่มีคำปลอบใจสำหรับชนาธิปเขาเจอเขาผ่านโลกมาแล้วผ่านประสบการณ์มากมายฉะนั้นสิ่งที่เจทำสร้างแรงกระตุ้นและโมเมนตัมให้เพื่อนได้แน่นอนก็หวังว่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับแล้วก็มาช่วยกันให้กับทีมชาติไทยของเราได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ในคิงคัพเป็นต้นไปรวมถึงสองนัดที่จะเล่นในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า